อืมมันบัง ขอเป็นแนวตั้งแล้วกัน สวัสดีครับ หมุนอุปกรณ์นะ ด้านนี้อ่ะ ได้ไหม โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับ หาเวลาเข้ามาพูดคุยด้วยนะครับ สวัสดีกับเช้าวันจันทร์นะครับผมวันที่แสนจะวุ่นวายนะครับ สำหรับในเมืองแล้วก็ชนบท <laughs> ทุกที่เลยนะครับ ในตัวเมืองและห่างจากตัวเมืองก็จะเป็นวันที่ค่อนข้างจะโกลาหลหน่อยๆนะครับ อีกอย่างฝนตกด้วยนะครับผม ไม่ค่อยมีเวลาคุยนะครับ เมื่อคืนกลับถึงบ้านก็ประมาณสักเกือบตีหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แวะไปหาเพื่อนๆพี่ๆเลยนะครับ <coughs> ก็ช่วงนี้ก็เดือนนี้เดือนเดือนทั้งเดือนที่ผ่านมานะ กับ อืม กลับมาทำงานนะครับ ซึ่งจะว่างานประจำไหมก็ยังนะครับ ก็ยัง แต่ว่าก็ อ่า ช่วงนี้มันต้องบอกว่าช่วงนี้มันงานมันก็หายากนะครับ สวัสดีครับพี่เอ สวัสดีครับ ขออนุญาตแบบ อ่า ขับรถไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ จากจะใช้เวลาจากตรงนี้ไปจนถึงที่ทำงานก็ประมาณสัก อ่า ประมาณสักสิบนาทีได้ สิบกว่านาทีได้นะครับ ก็เมื่อกี้ไปแวะไปส่งนักเรียนมาแล้วนะครับ แวะไปส่งนักเรียนมาแล้ว พี่ๆเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่กำลังเดินทางหรือกำลังทำเวลาอะไรอยู่นะครับ ช่วงนี้นะต่อที่ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมไปแวะ ไปแวะหานะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนี้ อ่า คลิปก็ไม่ยังยังไม่มีเวลาทำเลย อยากอยากให้เห็นด้านนอกด้วย มัน มันมีความบรรยากาศดีใน ในวันฝนตก เพราะหมอก หมอกมันเต็มไปหมดเลยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็ขออนุญาตพูดไปแล้วก็ ไม่ไม่ได้มองกล้องเลยนะครับ <coughs> ก็ตอนนี้ก็เป็นเป็นช่วงที่เก็บเหรียญอยู่ด้วย แต่ก็ยังไม่ ไม่เยอะ ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า <coughs> โอ้โห เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ <coughs> ให้ดูบรรยากาศวันฝนตกว่ามันรถติดขนาดไหน อ่า ไม่ต้องดูหน้าน้าต่อดีกว่า <laughs> นี่กำลังจะขึ้นเขาป่าตองนะครับ นี่ติดห่างจากตีนเขาเยอะมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดมันฝนตกอย่างเงี้ย ถนนมันขึ้นเขาก็ข้าง ข้างละสองเลนนะครับ ขอบคุณครับ พี่เอบอกสู้ๆเด้อน้าต่อนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ไม่รู้ถ่ายเห็นทะเบียนรถเพื่อนเป็นไรหรือเปล่านะ <laughs> มันก็อยู่บนถนนนะเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นใครหรอกครับ นู่นนะครับ ครึ้ม มืดฟ้ามัวดินนะครับ ต้องบอกว่าก็น่าจะตกทั่วฟ้าครับ พี่หยานะครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่หยานะครับ วันนี้น่าจะวางแผนการผิดนิดนึง แต่ก็ไม่น่าจะถึงที่ทำงานสายหรอกครับ แต่ว่ามันน่าจะถึงช้ากว่าที่คาดการไว้สักสิบนาทีนะ เพราะว่าไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ที่ป่าตอง ที่ภูเก็ตนานแล้วนะครับผม ก็ได้ได้ยินข่าวว่าปลายปลายปีนี้ก็จะนักท่องเที่ยวจีนก็จะเริ่มเข้ามาสู่ไทยได้นะครับ มันก็ทำให้นักธุรกิจแล้วก็คนทำงานอย่างเรา <laughs> พอจะมีโอกาสที่จะกลับมา กลับมาได้นะครับผม เพราะว่า <coughs> สองเกือบสามปีที่ผ่านมา หนักมาก หนักมาก แล้วก็ นี่เป็นครั้งแรก รู้สึกด้วยครั้งแรกด้วยว่าที่เห็น รถ รถมันติดอย่างนี้เนาะ นู่นติดยาวไปเลยครับ รถเรามันเตี้ยเลยลองมองไม่เห็นด้านหน้า ด้านหลังภูเขาก็จะเป็นหมอกนะครับ <laughs> ขับไป ขับช้าๆนะครับ โอ้ยาวเลยนะครับ ปกติถ้าเกิดรถติดอย่างเงี้ยก็น่าจะมีแบบ <coughs> อ่า อุบัติเหตุบนเขา หรือว่า อ่ารถ รถขึ้นไม่รอดนะครับ เพราะว่าลื่นมันก็เลยต้อง จราจรมันก็เลยไม่ขยับเขยื้อนนะครับผม นู้น ถ้าเห็นจากตรงนี้ก็จะยกให้ดู จากตรงนี้ถึงตรงนู้นติดยาว <laughs> ไม่รู้กี่กิโลเลยครับผม ก็ปกตินะครับ ปกติในวันฝนตก แต่ว่าดูว่าไม่ปกติ เพราะว่าไม่เห็นภาพอย่างนี้นานแล้ว แต่ก่อนรู้สึกว่า โอ้ยเบื่อ น่าเบื่อมาก ขับรถ แค่จะไปที่ อ่า จากที่บ้านไปที่ป่าตอง หรือว่าไปที่หาดกะรนหรือกำมะลา รถก็จะติด พวก อ่า ไหนจะรถส่งลูกค้า รถลูกค้า แล้วก็คนทำงานนักเรียนนะครับ ก็จะเยอะ <coughs> แต่ว่าตอนนี้กำลังคิดเห็นภาพอย่างนั้น เพราะ อ่า ถ้าเกิดมีบรรยากาศนี้ งานมันน่าจะกลับมาพร้อมกับงานและอาชีพนะครับ ที่หลายคนรอคอย <coughs> น่าจะมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างครับ เพราะถนนมันลื่นนะครับช่วงนี้ ลื่นมาก กับเวลาตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะครับ จริงๆตอนนี้ก็น่าจะวิ่งสบาย ถ้าเกิดมันไม่ติดอยู่ตรงนี้นานนะ น่าจะนาน แต่เกิดก็เดี๋ยวก็ต้องระวังกล้องด้วยนะครับผม เผื่อมันมีภาพอุบัติเหตุอะไรก็ต้องมองดูไกลๆก่อนเผื่อได้เบี่ยงออกไปนะครับพี่ๆ <coughs> ที่ อ่า ช่วงก่อนหน้านี้ ที่มาให้กำลังใจนะครับผม สู้ๆกันต่อไปนะครับ ยังไม่ได้แวบเข้าไปดูเลยว่า โอ้ รถติด ติดยาวเลยครับ มาก็มาเป็นคอขวดอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เป็นชั่วโมงเร่งด่วน วันจันทร์แห่งชาติจริงๆด้วยนะครับต้องดูซ้ายดูขวาด้วยนะฮะ รถก็จะมาจากสองทางเลย <laughs> เหมือนมารายงานจราจรนะครับ เหมือนมารายงานจราจรเลย นู่นเห็นรถ อ่า พยาบาลอยู่ด้านหน้า อ่า น่าจะมีอุบัติเหตุนะครับผม น่าจะมีมูฟรถ มูฟคนเจ็บ ขนาดรถพยาบาลยังวิ่ง วิ่งไปไม่ได้เลย มันติดมากปกติถ้าเกิดไม่มีอุบัติเหตุจะติดขนาดนี้ไหม ไม่ครับ ไม่ มันก็ติด ติดมันก็ติดกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่มันขยับได้ไม่ได้จอดนานขนาดนี้ เพราะว่าที่นี่ปกติเขาจะกำหนดไว้มันเป็นภูเขาสูงชันนะครับ ทางขึ้นทางลงทางเดียว รถใหญ่คือเขาไม่ได้ให้ขึ้นอยู่แล้วตอนเช้ารถใหญ่มันก็จะเวลาขึ้นไม่ได้มันก็ติดคาอยู่นั้นหลายชั่วโมงนะครับขอบคุณมากนะครับ พี่ๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ พี่เอนะครับ สวัสดีครับพี่เอ แล้วก็สวัสดีพี่หยาด้วยนะครับ <coughs> แล้วต่อก็พูดไปนะครับ พูดไปบ่นไปแล้วก็ อ่า ดูมอนิ ดูจอมอนิเตอร์มั่ง ขับรถด้วยนะครับ <laughs> ทีแรกตอนยกกล้องขึ้นยังไม่เห็นว่ารถติดไงครับ ยังไม่เห็นว่ารถติด จากที่คิดว่าจะขึ้นมาคุยด้วย อ่า ขึ้นมาคุย ขึ้นมาทักทายกับเพื่อนๆสักสิบนาทีดูแล้วน่า น่าจะเกินนะครับ <laughs> น่าจะถึงสักครึ่งชั่วโมงได้ดูแล้ว <laughs> ที่นี่ก็อ่า เป็นหน้าหน้าฝนนะครับมรสุมมาบ้างบางครั้งแต่ถ้าดูพยากรณ์อากาศช่วงนี้ก็พายุ depression เข้ามาแต่ว่าเราก็โดนห่างๆเนาะ ห่างๆนี่ก็เปียกชุ่มฉ่ำกันอยู่แหละนะครับ เพราะว่าเหมือนภูเก็ตหรือพังงาเขาเรียกฝนแปดแดดสี่นะครับ ฝนแปดแดดสี่ แต่ก็ช่วงแดดนะก็นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ จากที่โรงแรมที่ทำอยู่แล้วก็ในอ่า ในสถานที่ในจุดที่ทำงานอยู่ก็ นักท่องเที่ยวก็ยังมีนะครับ แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยว ก็ปกติถ้าถ้าจีนมาจีนก็จะมีนะครับช่วงนี้ แต่ถ้าเกิด เป็นช่วงปกติช่วงนี้ก็จะมีอินเดีย Middle East แล้วก็ อืมแล้วก็จีนนะครับ มียุโรปบ้าง ก่อนที่จะมีวิกฤตที่รัสเซียกับยูเครนนักท่องเที่ยวรัสเซียเต็มมากเลย ร้านอาหาร <coughs> ร้านอาหารคาเฟ่ หรือโรงแรมนี่ขายดีมาก อืม เจอเจอพี่วีดก็มาต่อที่พี่ ที่รัสเซียเนี่ยมันก็เลย ปีนี้เลยมันยังมาไม่ได้เต็ม <laughs> ไม่มีภาพอะไรให้ดูนะครับก็ดูท้ายรถคันนู้นไปก่อนนะ นะครับดูท้ายรถคันนู้นไปก่อน อ่าตรงนี้ยัง ไม่รู้ โอ้ยติดติดมากเลยติดมากเลยนะครับ หันมาดูก่อน หันมาดูคนคุยก่อนนะครับ ค่อนข้างจะง่วง ก็ อืม นอนดึกตื่นเช้า หน้าตาก็เลยแบบ ดูไม่ค่อยจะจดใจ นี่นะครับมันถนน สองเลนนะครับสองเลนสองเลน อ่าถ้าเกิดรถติดมันขึ้นไม่ได้ สวัสดีพี่ลินสาวบนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับแวะเวียนผ่านมาเข้ามากดไลค์กดใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่ลินครับขอบคุณจริงๆนะครับผม ที่จริงนะต่อจะขึ้นมา สวัสดีขึ้นมาทักทายเพื่อนๆนะครับ สัก สักสิบนาทีแต่ว่ารถติดยาวนะครับก็เลย น่าจะยาวถึงสักครึ่งชั่วโมงจนกว่าถึงที่ทำงานนะมั้งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม จริงๆแล้วนะต่ออ่าช่วงที่เอ่อผ่านกฎแรกๆนะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปล่อยคลิปดีกว่ามันก็ยังตัดตัดไว้นะครับคลิปที่เกี่ยวกับ อ่า คลิปขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ตั้งแต่ทำเสร็จตอนนู้นก็ยังไม่ได้ขึ้นมา ทำคลิปขอบคุณเพื่อนๆเลยก็มาเก็บเหรียญต่อ คลิปยังอยู่อ่ะ ต้องบอก ต้องเฉลยแล้วมั้ง ก็เอารูปเพื่อนๆพี่ๆหลายคนนะครับ ที่เข้ามาช่วยกันนะครับ เข้ามาดูแลให้ช่วงนู้น ตัดต่อเรียบร้อยอะ กำลังจะปล่อยแล้ว ทีนี้มันมีกฎของ อ่า <chuckles> กฎที่ออกมาถ่ายภาพบุคคลที่สามหรืออะไรยังไงก่อน ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้มันจะลงได้ไหมนะครับ คือ คือง่ายๆเอารูปพี่ๆแหละมาตัดต่อลงใส่หน้า <chuckles> อ่า ของการ์ตูนบ้างหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ย นานเกินไป <chuckles> ใช่ นานมากพี่เอ๋ เฮ้ย นานจริงๆ ขอบคุณนะครับ สามพัน ล้านแรงใจนะครับ ตอนนี้ให้ดูทางขึ้นเขานู่นน่ะ เห็นไหม นู่นน่ะ ปิ๊บปั๊บ ปิ๊บปั๊บ กระพริบขึ้นเขาไปนู่น ขยับได้ เหมือน หอยทาก <chuckles> ติดยาวไปเลยครับ ติดยาวไปเลย ไม่รู้ว่าติดเพราะอะไร มันก็บางที อ่า มันลื่น รถบาง รถมันขึ้นไม่ได้ รถมันขึ้นไม่ได้ ก็คงไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุหรือมันเกิดอะไรขึ้น เขาน่าจะเคลียร์แล้วอะ อืม แต่ใครจะรู้เนี่ยว่า กว่าน้าต่อจะถึงที่ทำงานเพราะอะไรวันนี้อะ ผิดเวลาเยอะมาก ต้องใส่เกียร์ สโลว์แล้วมั้ง พอติดอย่างนี้ ใช่ ต้องใส่เป็นเกียร์ ต้องใส่เป็นเกียร์พิเศษแล้วครับ เพราะว่าเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่า ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ฝีมือ มันแล้วแต่ความชำนาญนะครับ ติดอย่างเงี้ย ติดนานๆนะ ติดนานๆ แล้วรถที่แบบว่าไม่ ไม่ใช่ออโต้ให้น้าต่อขับ ก็ไม่น่าจะเชี่ยวชาญเหมือนกันนะครับ มันก็ดีเป็นออโต้แหละ แต่มันเราอยู่ในแนว อุ้ย ไม่ใช่ตึกนะ เราอยู่ในแนว สี่สิบห้า องศานะครับ ก็สภาพรถก็สำคัญนะครับ เพราะมันชัน ก็ดีคือไม่ได้ต่อท้ายรถใหญ่มากนะ ก็น่ากลัว ขอบคุณนะครับพี่ยานะครับพี่เอนะครับ <chuckles> เคลื่อนที่ในแนว <chuckles> ในแนวระนาบ สี่สิบห้า องศาขึ้นเขาไปนะครับ เหมือนมารายงานสถานการณ์นะครับ ตอนเช้าว่าตอนนี้ในการเดินทางของน้าต่อมันมีอุปสรรคมากน้อยเพียงใดนะครับ ตอนนี้เดินทางมาได้ ยี่สิบ นาทีแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่ง ยี่สิบ นาทีแล้ว เพิ่งจะขยับได้แค่ สอง กิโลนะครับ เนี่ยติดอยู่อย่างเงี้ย อืม ก็ยิ่งติดยาว ถ้าเกิดติดยาวอย่างนี้ก็ ถ้าเป็นรถใหญ่นะใช่ไหม เหมือน เหมือนข้างหน้าเขารถเขาใหญ่กว่าเราก็ถ้าเกิดมี มีนักท่องเที่ยวมีลูกค้าอยู่ด้านในด้วย มันก็ มันก็หนักนะบางทีฝรั่ง ฝรั่ง <chuckles> มันก็ เมื่อก่อนลูก นักท่องเที่ยวลูกค้ามาขึ้นรถด้วย โอ้ ยุบเลย ยุบข้างหนึ่งเลย เพราะเขาตัวใหญ่มาก มองซ้ายด้วย มองขวาด้วย ก็รถก็จะมาจากสองทาง ประกบซ้ายประกบขวา ถ้าเกิดเราซ้ายเราก็ซ้ายยาวไปเลย อืม เดี๋ยวก็รู้ว่าทำไมรถถึงติด ป่านนี้ ยี่สิบ นาทีแล้ว ถือว่ามารายงานสถานการณ์แล้วก็ <chuckles> มาสวัสดีเพื่อนๆตอนเช้าวันจันทร์ด้วยนะครับ พี่ๆ น่าจะเดินทางไปทำงานกันแล้วหลายๆคนถ้าเกิดว่าอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ อยู่เมืองไทยตอนเช้า พี่โรสน่าจะกำลังเดินทางอยู่เหมือนกันแน่ ในเมืองก็แน่นอนอยู่แล้ววันจันทร์นะครับ วุ่นวายถ้าเกิด อ่า มีอุบัติเหตุข้างหน้าหรือว่ามีฝนเนี่ยเรียบร้อยนะครับ มันอาจจะทำให้การเดินทางไปทำงานของเรามันล่าช้าครับ ต่อไปจะขึ้นมาคุยกับเพื่อนๆสัก สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีแน่นอนครับ ตอนนี้เพราะว่า อ่า ยี่สิบ นาทีผ่านไป ก็ ก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ โอ้ย ขอบคุณพี่เอพาหลานมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ อ่า รถที่บรรทุกของบางคันเขาก็รู้ว่ารถติดอย่างเงี้ย แล้วรถเขาหนักเขาก็แอบข้างทางเลยนะ เขาไม่ขึ้นไปเนาะ นู่นมองไปเนาะ อันนั้นรถกำลังจะขึ้นอีก สเต็ปหนึ่ง เลี้ยวหักศอกปุ๊บก็ชันมากเลยตรงนั้นน่ะ อืม รถเริ่มเยอะนะครับ รถเริ่มเยอะ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับพี่เอ กี่โมงแล้วปลานู้นทางนู้น ยุ่งมากเลยอ่ะ บางวันกลับมาสลบ ช่วงนี้ อ่า มันก็เหนื่อย มันก็เหนื่อย มันก็ยุ่งทุกที่แหละครับ ช่วงนี้ด้วยความ อ่า ทำงานที่ไม่สมบูรณ์แบบของปริมาณคน ปริมาณพนักงาน ช่วงนี้บัดเจ็ตพนักงานเขาจ้างไม่แบบว่าไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะแขกยังน้อยอยู่ ในแต่ละจุดในแต่ละโรงแรม แต่ว่าทุกคนก็ต้องทำ ทุกคนก็ต้องทำ เขาเรียกว่า <coughs> หมุนเวียนกันได้ หมุนเวียนกันได้ ก็เลยแบบว่าครบวงจรเลยครับ บางทีก็เลยกว่าจะได้กลับ เมื่อวานนั้นต่อ มาทำงานแปด แปดโมงเช้า กลับเลิกงานประมาณห้าทุ่มกว่า กว่าจะถึงบ้านก็นั่นแหละ เที่ยงคืนกว่า เกือบตีหนึ่ง แวะคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อนนอนดึก <coughs> เดี๋ยวนะ อยากให้เห็นบรรยากาศอีกนิดนึง ไม่ใช่เห็นบรรยากาศเห็นสภาพ อีกนิดนึงตอนกำลัง กำลังขึ้นน่ะ แล้วค่อยน่าจะปิดไลฟ์ ขอสักยี่สิบนาทีสำหรับคนมาเที่ยวทะเลนะครับ ถ้าเกิดบรรยากาศฝนๆอย่างเงี้ย ครึ้มๆอย่างเงี้ย ไม่มีเมฆ ไม่มีแดดนะครับ มันก็จะไม่สวยเลย มันก็เหมือนไปแต่ละที่ก็เหมือนกันนะครับ แบบว่าคลื่นแรง ทะเลไม่สีฟ้า มรกตมันก็ไม่สวย ถ้ามีแต่ฝนนะ ถ้าเกิดไม่มีฝนก็โอ้ร้อนตับแตกเลย นู่นนะ เหมือนมาผ้าป่ากันเลยนะครับ <laughs> นู่น เออ ช่วงนี้แหละ อัน อันตรายมาก โอเค ตามพี่บ่าวเข้ามาก่อน พอสักพักพอเข้าไปคงต้องปรับเป็น ต้องเป็นเกียร์ขึ้นเขามั่งแล้วแหละ เพราะว่ากันไว้ก่อนขึ้นเขาครับพี่น้องขึ้นเขา เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาแล้วขึ้นไม่ได้แล้วเบี่ยงมาขวางเพื่อน รถมันก็จะเสียจังหวะนั่นนะ ตึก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 อย่างนั้นนะ แล้วมันอาจจะไหลนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็จะปิดไลฟ์แล้วนะครับเพื่อนๆ อืม นู่ ตอนนี้น้าต่อกำลังเดินทางขึ้นเขาด้วย ความสูงชันประมาณ สี่สิบห้า องศานะฮะ อาจจะเกิน สี่สิบห้า ด้วยฮะ ตรงนั้นน่ะ นั่นนะครับ ก็จะมีอาสา หรือว่าใครเข้ามาช่วยรถ รถบางคนนะ บางทีสภาพขึ้นได้นะครับ แต่ว่าด้วยความไม่เชี่ยวชาญนะ หรือว่าจ่อหมุนนานๆก็รถก็น่าเห็นไหมมีรถเสียอยู่คันหนึ่งด้วยจริงๆมันเลย ทำให้ติดยาวนะครับ นั่นนะ ตึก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 อย่างนั้นนะอันตรายนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว รถเราด้วยแหละทีนี้เอา หมุนติ้วแล้ว นั่นนะ เนี่ยครับเพื่อน ถ้าเกิดไม่เชี่ยวชาญนี่ระวังนะ <laughs> ก็ไม่อยากมาจ่อนะ แต่มันไม่มีทางแล้วนะครับ โอ้ย งั้นแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้หน้านะต่อน่าจะติดกลางเขาจริงๆด้วยอ่ะ จ่อท้ายเต็มกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เนี่ย โอ้ย ไปไม่ได้ ต้องขึ้นไปก่อน ไม่งั้นติด ไม่งั้นติดตรงนั้นอันตราย โอ้ย ฉัน อืม หืม เสียงอะไรอะ คง คงไม่สอยท้ายแล้วนะ โอ้ ข้างหน้าก็ มีการปฐมพยาบาลนู้นนะครับ ตุ๊บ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 อยู่ อืม แค่นี้แหละครับ